ซึ่ง ผมขอแบ่งออกเป็น 2 ส่วนด้วยกันนะครับสำหรับการสร้างมุมเข้าปะทะแบบเป็นมุมกดแบบนี้นะครับ ก็คือ 1 เรื่องของ low point control นะครับ แล้วก็ 2 คือเรื่องของ club face control หรือว่าการ control หน้าไม้นั่นเอง สวัสดีครับ ผมโปรนพ นพหล่อ Director of Instruction ที่ Golfing Ground Performance Center นะครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปที่ผมคิดว่านักกอล์ฟหลายท่านเนี่ยน่าจะได้ประโยชน์นะครับ แล้วก็น่าจะทำให้นักกอล์ฟที่ต้องการที่จะตีเหล็กให้ได้แม่นยำตีเหล็กให้ได้ระยะ แล้วก็ตีเข้าธงได้มากขึ้นเนี่ยต้องติดตามคลิปนี้เลยนะครับ เรื่องที่ผมจะมาพูดในวันนี้ก็เป็นเรื่องของการตีกดเข้าหาลูก หรือว่าการสร้างมุมกดเวลาที่ตีเหล็กนั่นเอง มีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับทำไมการตีกดถึงเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ แล้วก็ทำยังไงที่จะทำให้ท่านนั้นสามารถตีกดได้ทุกครั้งเวลาที่ตีเหล็กครับ สำหรับการตีเหล็กนะครับหลายท่านน่าจะทราบกันอยู่แล้วว่าเราต้องการมุมเข้าที่เป็นลักษณะของการกดลงไปเข้าหาลูกลักษณะนี้นะครับ เพราะว่าองศาของเหล็กนะครับมี องศาที่มากพออยู่แล้ว เราไม่จำเป็นที่จะต้องพยายามงัดขึ้นนะครับ sweet spot ของหน้าไม้นะครับอยู่ตรงแถวๆนี้แถวกลางๆเหล็ก ดังนั้นถ้าเราตีกดเนี่ยนะครับ sweet spot เนี่ยจะวิ่งเข้าหาลูกได้ง่ายกว่าการตีเสยนะครับ ดังนั้นถ้าเราต้องการจะตีเหล็กให้ได้เข้า sweet spot เนี่ยนะครับเราต้องการมุมเข้าที่เป็นลักษณะตีกดแบบนี้นะครับหรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่าการ compress ลูกเข้าไปนั่นเองนะครับนั่นคือสิ่งที่เราต้องการนะครับ ดังนั้นเรามาดูกันว่าอะไรที่ทำให้เราได้มาซึ่งมุมกดลักษณะนี้นะครับต้องเข้าถึงปัญหาก่อนนะสำหรับนักกอล์ฟหลายคนเนี่ยที่พยายามที่จะ ตีเหล็กเนี่ยนะบางคนเนี่ยพยายามที่จะตีสวิงให้เป็น inside out มากจนเกินไปนะครับ เพราะว่าทราบมาว่าการตี inside out เนี่ยจะทำให้ลูกนั้นไปได้ไกลกว่า แล้วก็ทำให้ลูกนั้น draw นะครับดีกว่าการตี outside in นะครับ แต่ว่าบางทีเนี่ยการที่เราตี inside out มากเกินไปนะครับ ก็จะมาพร้อมกับมุมเข้าปะทะที่เป็นมุมเสยหรือว่าการตีงัดนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนส่งผลตามมาหลาย ๆ อย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเสียทั้งทิศทางนะครับ การเสียทั้งระยะนะครับ ดังนั้น นั่นคือปัญหานะครับสำหรับท่านที่พยายามที่จะตี inside out เนี่ยต้องดูด้วยนะครับว่าจุดที่ไม้เข้าไปปะทะลูกนั้นนะเป็นการตีกดหรือเปล่า หรือว่าเป็นการตีเสยนะครับเมื่อทราบตรงนั้นแล้วลองเช็คดูแล้วนะครับ เรามาดูกันว่าอะไรที่ทำให้เราได้มาซึ่งมุมกดบ้างนะครับ ซึ่ง ผมขอแบ่งออกเป็น 2 ส่วนด้วยกันนะครับสำหรับการสร้างมุมเข้าปะทะแบบเป็นมุมกดแบบนี้นะครับ ก็คือ 1 เรื่องของ low point control นะครับ แล้วก็ 2 คือเรื่องของ club face control หรือว่าการ control หน้าไม้นั่นเอง มาที่เรื่องแรกก่อนครับ low point control นะครับ low point คืออะไรนะครับ low point คือจุดต่ำสุดของไม้ที่ลงไปที่พื้นนะครับ จุดต่ำสุดของการสวิงเนี่ยนะครับของไม้เนี่ยอาจจะอยู่ บนดินก็ได้ หรืออาจจะอยู่ใต้พื้นดินก็ได้นะครับ แล้วก็อาจจะอยู่หน้าลูก หรืออาจจะอยู่หลังลูกก็ได้นะครับสำหรับการตีเหล็กนะครับ เราต้องการ low point หรือว่าการสวิงของไม้เนี่ยที่ low point เนี่ยอยู่เลยลูกไปแล้วนะครับ นั่นหมายความว่าจุดที่ไม้ปะทะลูกนะครับ จะเป็นจุดที่ไม้เนี่ยยังเดินทางไปไม่ถึงจุดต่ำสุดของวงสวิงนะครับ หลังจากที่โดนลูกแล้วนะครับ ถึงลงไปที่จุดต่ำสุดของวงสวิง นั่นหมายความว่าเราจะได้มุมเข้าปะทะเนี่ยที่เป็นมุมกดโดยธรรมชาตินะครับทีนี้เรามาดูว่าอะไรที่ทำให้เรา control low point ได้นะครับ ผมเชื่อว่าการที่นักกอล์ฟพยายามที่จะตี inside out แบบนี้นะครับทำให้เกิดการตีเสยเนี่ย low point มักจะอยู่ก่อนถึงลูกนะครับ สังเกตดูถ้าผมทำท่าลักษณะนี้นะครับ พยายามตี inside out นะครับ ส่วนสิ่งที่เคลื่อนไปข้างหลังนะครับ นั่นก็คือตัวของ sternum หรือว่ากึ่งกลางหน้าอกตรงนี้นั่นเองนะครับ สังเกตว่าเวลาที่เราพยายามตี inside out เนี่ย sternum จะเคลื่อนไปทางด้านขวานะครับ ซึ่ง sternum นี่เองนะครับเป็นตัว control low point ที่เห็นชัดที่สุดแล้วก็ง่ายที่สุดนะครับ ดังนั้นถ้าเราต้องการ low point ให้ไปอยู่หน้าลูกหรือว่าให้เลยลูกไปแล้ว สิ่งที่เราต้องทำก็คือพยายามให้ sternum ตรงนี้เนี่ยอยู่เลยลูกณ impact นะครับ เป็นลักษณะนี้ นี่จุด impact ที่เราต้องการนะครับ จะเห็นว่า sternum จะอยู่หน้าลูก แต่การเคลื่อนที่ของ sternum นะครับ เราจะไม่เคลื่อนที่ลักษณะโถงเข้าไปแบบนี้ อันนี้ก็ทำให้ low point เคลื่อนไปข้างหน้าเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะทำให้มุมเข้าปะทะเนี่ยมีลักษณะที่ชันเกินไป การเคลื่อน sternum ที่ถูกต้องนะครับ เราจะเคลื่อน sternum ไปข้างหน้าด้วยการเปิด ลำตัวออกไปลักษณะนี้ สังเกตดูนะครับ ถ้าผมยืนเฉยๆ แล้วผมเปิดลำตัวไปทางซ้ายเนี่ยนะครับ จะเห็นว่า sternum หรือกระดุมเสื้อของผมเนี่ยจะเคลื่อนไปที่หน้าลูกโดยปริยายนะครับ ลักษณะนี้นะครับ นอกจาก sternum แล้วนะครับ เรื่องที่ 2 ก็คือเรื่องของ club face control หรือว่าการควบคุมหน้าไม้นั่นเองนะครับ การได้มุมกดนะเป็นเรื่องที่ดีนะครับ sternum อยู่หน้าลูกเป็นเรื่องที่ดี แต่ว่าหาก หน้าไม้ของเราเนี่ย มีลักษณะที่ไม่ square นะครับ หน้าไม้เปิดเกินไปนะครับ จะทำให้การเข้าปะทะลูกเนี่ยถึงแม้ว่าเราได้มุมกดแล้วนะครับ แต่ว่าการเข้าปะทะลูกเนี่ยจะไม่หนักแน่น ดังนั้นเราควรจะมีหน้าไม้ที่ square นะครับก่อนเข้าปะทะลูก ในตำแหน่งที่ไม้ก้านไม้เนี่ยขนานพื้น และตำแหน่งนี้นะครับหน้าไม้ควรที่จะ square ซึ่งหน้าไม้ที่ square ของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ บางคนอาจจะมีลักษณะที่ตั้งฉากกับพื้นโลกแบบนี้ บางคนอาจจะคว่ำลงมาเล็กน้อย แต่ไม่ควรจะหงายออกมากกว่าแนวฉากแนวนี้ ถ้าหงายแบบนี้ถือว่าเปิดจนเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้น การจะ control หน้าไม้ให้ square นะครับ เราสามารถ control ได้ที่หลังมือซ้ายนั่นเองนะครับ ในจังหวะที่เรา downswing ลงมาที่ก้านไม้ขนานพื้นในจังหวะนี้นะครับ หลังมือซ้ายของเราเนี่ยควรจะชี้เฉียงเฉียงลงไปหาพื้นนะครับไม่ถึงกับชี้ลงขนาดนี้นะครับ ลองดูว่าถ้าเราหมุนถุงมือลงมาแล้วเนี่ย หน้าไม้เนี่ยมีการปิดลงมาเล็กน้อยสักประมาณ 15 องศาจากมุมตั้งฉากกับพื้นโลก จากจุดนี้นะครับถือว่าหน้าไม้เนี่ยเข้ามา square แล้ว ดังนั้นเมื่อเราทราบแล้วว่าเราต้องการทั้ง sternum ที่อยู่หน้าลูก ต้องการที่หน้าไม้ด้วยได้ที่ square ด้วยการทำท่า 2 อย่างนี้ เราต้องมารวมทั้ง 2 อย่างนี้นะครับ ทั้งการเปิดลำตัวและการ control หน้าไม้นะครับ drill ที่ผมอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยลองทำดูนะครับ ก็คือให้ลอง backswing ขึ้นไปนะครับ และ downswing ลงมา ให้ลำตัวเนี่ยมีการเปิด ไปหน้าลูกเล็กน้อยและหลังมือซ้ายมีการคว่ำลงมาเล็กน้อยลักษณะนี้จากนั้นให้ตีลูกจากตำแหน่งนี้ด้วยการ turn สะโพก turn ลำตัวผ่านลูกไป ลักษณะนี้นะครับ ถ้าลองทำแบบนี้ดูนะครับเสียงที่เข้าปะทะลูกเนี่ย ควรจะเป็นเสียงที่ค่อนข้างจะหนักแน่นผมทำให้ดูนะครับ ลักษณะนี้นะครับถ้าเกิดว่าท่านทำท่านี้แล้วแรกๆเนี่ยรู้สึกว่า ตีไม่ทันไม่เป็นไรนะครับค่อยๆทำไปเรื่อยๆแล้วก็สักพักหนึ่งเนี่ยนะท่านจะรู้สึกว่าเสียงเข้าปะทะลูกเนี่ยแน่นขึ้นโดนกลางหน้าไม้มากขึ้นแล้วก็ ค่อยทำ full swing นะครับนะยังไงก็อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยลอง ใช้เทคนิคที่ผมต้องฝากในวันนี้ลองไปใช้กันดูนะครับก็น่าจะช่วยให้เกมของท่านเนี่ยดีขึ้นไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับการตีกดลูกนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe ในช่องนี้นะครับแล้วก็ติดตามคลิปต่อๆไปที่ผมจะนำมาเสนอให้ทุกท่านเนี่ยได้นำไปใช้กันสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ